ครับสวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD ก่อนที่จ่าจะไปทำคลิปวันนี้ จ่าจะพามาเที่ยว เมืองเบลวิวนะฮะ ก็เห็นวิวทิวทัศน์ข้างหลัง ถ้าจ่าจะพูดเป็นภาษาเหนือนะฮะ จ่าเป็นคนลำปาง ถ้าเป็นคนลำปางนะ มันจะมีฮ้องว่าห้าแยกหอนาฬิกาเนาะครับ แล้วมันจะมีก๋าไก่ แล้วก็จะมีน้ำตกจะอี้เนาะ มันคล้ายๆกันเลยฮะ ลำปางจะมีห้าแยกหอนาฬิกา แล้วก็จะมีกาไก่รูปปั้นไก่ที่อยู่ในกลางห้าแยกหอนาฬิกา แล้วมันก็จะมีน้ำตกแบบนี้ จ่าก็เลยพามาดูบรรยากาศเมืองเบลวิวนะฮะ ก็ชมวิวทิวทัศน์ เดี๋ยวชมวิวทิวทัศน์เสร็จแล้ววันนี้อย่าพลาดนะฮะ จ่ามีคลิปมาทำนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาคุยกับพี่น้องทุกๆท่าน แต่วันนี้ชมวิวทิวทัศน์และดูน้องเป็ดนะครับผม แบ็ค ดูครับ ดูครับ เป็ดครับ ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูล ไอ้ลิเวอร์พูล กับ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  โอเคครับ เดี๋ยวชมวิวทิวทัศน์กันครับ สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD นะฮะ ก็เมื่อกี้จ่าพาไปดู คลิปเที่ยวเมืองเบลวิลนะฮะ เบลวิลก็เป็นเมืองตรงข้ามกับเมืองซีแอตเทิลนะฮะซีแอตเทิลก็เป็นเมือง ใหญ่ เมืองไม่ใช่เป็นเมืองหลวง แต่เป็นเมืองที่ใหญ่ แล้วก็ถ้าใครพูดถึงวอชิงตันก็ต้องรู้จักเซีแอตเทิลนะฮะ แต่ข้ามแม่น้ำข้ามทะเลสาบมาอีกฝั่งหนึ่งก็ขับรถมาประมาณสัก 10-15 นาที ก็จะเป็นเมืองเบลวิล เบลวิลก็ถือว่าเป็นเมืองคนรวยนะฮะ ก็ เป็นสถานที่ที่ มี บริษัทใหญ่ๆขึ้นมาเปิดนะฮะ แล้วก็แถวนั้นก็ Redmond ก็จะมี Microsoft มีGoogle Amazon เปิดขึ้นเยอะแยะไปหมดนะฮะ แล้วก็ เป็นบ้านของบิลเกตเนาะ ในแถวๆนั้นอ่ะก็บ้านบิลเกตที่อยู่ริมทะเลริมน้ำก็อยู่ในนั้นด้วยนะฮะก็จ่าก็พาไปดูบรรยากาศฮะก็เป็นเมืองที่ ค่าครองชีพสูงฮะแล้วก็มีอะไรที่ทำเยอะแยะไปหมดแล้วก็พาไปดูสวนสาธารณะในใจกลางเมืองเบลวิลพาไปดูลิ้มรสชาติในตัวเมืองเบลวิลนะครับ โอเควันนี้เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับว่าจ่าจะมาทำคลิปอะไรนะฮะ เมื่อปีที่แล้ว จ่าได้ทำคลิป ไม่ได้เชิงว่าทำคลิปแต่ตั้งโพสต์ขึ้นมาเพื่อ รับ อาหารแห้งน้ำพริกเอยอะไรเอยที่แบบกินง่ายๆส่งให้พี่ๆน้องๆทหารที่ กำลังออกไปปฏิบัติภารกิจนอกประเทศอยู่นะฮะก็มีคนส่งของอะไรเยอะแยะมาหมดเลยฮะถ้าใครดูคลิปเก่าๆจ่าก็ได้ทำคลิปการห่อของห่อกล่องส่งไป ก็ ใช่ฮะทุกคนก็ส่งมาให้ที่จ่าหมดแล้วจ่าก็ มาแกะออกมาหมดแล้วก็พยายามทำให้มันเท่าๆกันแล้วก็ส่งของออกไป แต่ปีนี้และจ่าก็ได้เริ่มทำไปแล้วนะฮะแล้วก็ได้มี พี่ๆน้องๆคนไทยที่ไม่ได้เป็นทหาร ที่ร่วมใจอยากจะส่งของ ไปให้น้องๆหรือพี่ๆน้องๆที่เป็นทหารอเมริกันเชื้อสายไทยที่กำลังบรรจุและออกไปปฏิบัติภารกิจนอกอเมริกา ก็มีคนส่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วน้องๆก็ได้รับมา 3-4 คนแล้วขอขอบคุณ จริงๆครับขอบคุณจริงๆน้องๆได้รับแล้วฮะก็ เป็นช่วงเวลาของเวลานี้ก็คือ Thanksgiving แล้วก็ Christmas Holiday โพสต์นี้ที่จ่าตั้งเมื่อปีที่แล้วหรือที่จ่าจะทำอยู่ปีนี้มันความรู้สึกมันมาจากไหนล่ะครับแบบนี้แล้วกัน ปี 2000 2001 จ่าบรรจุเข้าไปเป็น ลงไปในเรือ แล้วการที่เราเป็นคนไทยหนึ่งในนั้น อาหารการกิน ก็ต้องเหมือนไฟบังคับ เขากินเบอร์เกอร์เราก็กินเบอร์เกอร์เขากินแซนด์วิชเราก็กินแซนด์วิช กินสลัดจะเป็นอาหารฝรั่งซะมากกว่า แต่จ่าโชคดีจ่ามีเพื่อนสนิทแล้วคนฟิลิปปินส์ในกองทัพเรือเยอะมากเขาก็จะมีหม้อหุงข้าวแล้วเขาเอาข้าวไปด้วยก็ บางวันก็โอ้โหเหมือน คือคิดดูอะข้าวสวยกับปลากระป๋องอะ หรือไม่ก็เฉพาะแค่น้ำปลา เจาะลงไปอย่างเงี้ยแบบมันอร่อยแล้วครับ มันอร่อยกว่า อาหารฝรั่งที่บางวันที่เรากินมากินจนแบบเบื่ออะไรเงี้ย ขนมปังอะไรเงี้ยมาเจอข้าวโอ้โห เหมือนสวรรค์เลย และเวลาเรือออกไปหรือใครก็แล้วแต่กองทัพไหนก็แล้วแต่ที่ออกไปปฏิบัติภารกิจนอกประเทศเนี่ย ไอ้ที่เก็บของหรือเนื้อที่เก็บของเนี่ยมันมีไม่เยอะ เราถึงเอาไปเยอะไม่ได้สุดท้ายมามันก็หมด และเวลาหมดแล้วเนี่ยเราจะไปช้อปปิ้งไปเอาของอะไรมา มันไม่ได้ง่ายไงครับ มันยากพอสมควร มันเป็นความรู้สึกที่แค่น้ำพริกถ้วยเล็กๆ กับข้าวสวยหนึ่งถ้วยเนี่ย มันคือสวรรค์แล้วอะนะ นั่นก็คือหนึ่งเหตุผลและเหตุผลอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งก็คือว่าพี่ๆน้องๆคนนี้ กลุ่มนี้ที่ออกไปปฏิบัติภารกิจรวมทั้งถึงจ่าที่เคยไปในสมัยเมื่อก่อนนะ Thanksgiving หรือว่า วันคริสต์มาสหรือ วันปีใหม่ ทุกคนเขากลับไปเจอครอบครัว ไปมีความสุข ไป ดูลูกๆหลานๆเปิดของขวัญ แจกของขวัญ มีเวลาให้กับครอบครัว มีกิจกรรมทำการร่วม มีการถ่ายรูป ไปเดินมอคือใช้เวลาร่วมกันน่ะ แต่ทหารเหล่านี้ เขาเสียสละ เพื่อไปปกป้อง สิ่งที่เขาเชื่อ สิ่งที่เราเชื่อ คือความถูกต้อง ออกไปนอกประเทศ ใช่ครับ การที่ celebrate Thanksgiving วันคริสต์มาสห่างจากบ้าน มันก็มีความสุข แต่มันไม่มีความสุขเท่ากับได้อยู่บ้านเรา แต่มันก็ต้องทำเพราะมัน คือหน้าที่ มันก็ไม่มีใครอยากจะออกไป อยู่กลางทะเลสาบ หรือออกเรือไปอยู่กลางทะเล ไม่มีใครอยากไปทำ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ กี่ปีกี่ครั้ง ที่ celebrate Thanksgiving กับ Christmas หรือ New Year ในค่ายนะฮะทหารจะเจอกันเยอะ ทหารจะออกไป มีหลายปีมากที่ห่างหายจากครอบครัว แล้วก็ต้องมา celebrate New Year กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าทหารที่ทำงานด้วยกัน มันเลยมีความรู้สึกที่เราคิดถึงน้องๆ พอเราถึงจุดนี้แล้วเราอยากจะเป็นกระบอกเสียง อยากเป็นที่มาบ่งบอกมาบอกให้คนต่อไปว่าถ้าใครมีโอกาส ก็ เขียนการ์ดไปให้เขาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของครับ เพราะสิ่งแค่จดหมายเขาได้อ่านเนี่ย ถึงแม้เขาจะไปปฏิบัติภารกิจ ที่ไกลจากบ้านเขาเนี่ย แต่แค่จดหมายว่าเขายังมีคนข้างนอกที่คิดถึงและเป็นห่วงอยู่เนี่ย มันพาไปได้ไกลมากนะครับ นั่นก็คือเหตุผลที่2ที่ทำไมจ่าถึงทำแคมเปญโดยการเชื้อเชิญให้พี่ๆน้องๆคนไทยในอเมริกา ส่งของหรือว่า Care Package ไปให้พี่ๆน้องๆ ทหารอเมริกันเชื้อสายไทย เหมือนคล้ายๆเราเป็นของขวัญให้น้องๆเขา น้ำพริกสักถ้วย ห่อกล่องไป แค่นั้นก็มีความสุขแล้ว นะครับ ก็ถ้าใครสนใจ ที่ดูคลิปนี้อยู่ที่อยู่ในอเมริกา อยากจะส่ง Care Package ไป อยากจะส่งการ์ดคริสต์มาสไปให้น้องๆเขาหรือว่าพี่ๆน้องๆที่ประจำการอยู่ ติดต่อหลังไมค์หาจ่าได้ มันก็คล้ายเหมือนทำบุญนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ส่งของเข้าวัด แต่นี่ก็คือทำบุญให้พวกน้องๆ พี่ๆน้องๆที่ประจำการอยู่นอกอเมริกา ยังไงก็ติดต่อได้นะฮะ อย่างที่จ่าได้บอกไป ปีที่แล้วจ่ารับของมา แล้วจ่าก็มาแพ็คแพ็คแพ็คเอง แต่ครั้งนี้ คือตัดตัวจ่าไปจ่าก็จะเอาที่อยู่ไป แต่สิ่งหนึ่งที่จ่าจะต้องทำก็คือว่า ต้อง make sure จ่า verify ว่าคนที่จะส่งของไปไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายนะครับ ก็กรุณาอย่า เพิ่งอารมณ์เสียถ้าจ่าถามละลาบละล้วงนะฮะ แต่ make sure ว่าไม่ได้เป็นคำถามที่แบบ social security คุณอะไรวันเกิดไม่ใช่ฮะจ่าก็จะถามเหมือนธรรมดา make sure ว่ามีตัวตนจริงๆฮะ เพราะว่าถ้าใครประสงค์ไม่ดีมันก็สามารถบ่งบอกได้ ถ้าใครประสงค์ดี มันก็บ่งบอกได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นจ่าก็จะถามคำถามนิดหน่อยฮะว่า make sure ว่าเป็นคนจริงๆ ว่าเป็นคนไทยจริงๆ อยู่อเมริกาจริงๆ แล้วส่งของไปให้น้องๆ เพราะว่าที่อยู่ที่จ่าจะให้เนี่ยมันเป็นที่อยู่ ค่ายทหาร แล้วมันส่งเข้าไปถึงตัวน้องเลยนะฮะ โอเคครับ มาร่วมทำบุญกันครับ มาร่วมส่งกำลังใจให้น้องๆที่ออกไปปกป้อง freedom and democracy ทั่วโลก around the world นะครับ ยังไงวันนี้จะเอางานบุญมาฝาก ใครอยากจะร่วมทำบุญส่งของ ไม่ต้องของใหญ่โต ไม่ต้องเป็นกล่องใหญ่โต ขอแค่น้ำใจหรือว่าเขียนกระดาษไปให้เขาให้พวกน้องๆเขาที่อยู่ประจำการอยู่นอกค่าย นอกอเมริกา เท่านี้น้องๆก็ดีใจแล้วครับ ยังไงวันนี้จะหวังว่าข้อมูลนี้คงจะไปถึงหลายๆคนและถ้าใครสนใจ ทำส่งของไปให้ติดต่อหลังไมค์และขอบคุณทุกๆคนที่ส่งของไปแล้วนะฮะจ่าขอขอบคุณจริงๆที่ เอ็นดูและก็ร่วมทำบุญส่งของไปให้น้องๆที่อยู่นอกอเมริกานะครับยังไงจ่าขอบคุณอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe และถ้าใครไม่สะดวกที่ส่งของไม่เป็นไรครับเพียงคุณแชร์คลิปนี้เพื่อให้เราแชร์กันไปแล้วจะได้มีคนสนใจ ร่วมทำบุญกับจ่าไม่ได้ร่วมทำบุญเพราะจ่าก็จะส่งของจ่าไป แต่ว่าทุกคนก็จะได้ส่งของของตัวเองที่คิดว่าอยากจะส่งให้น้องๆนะครับ พี่ๆน้องๆ โอเคครับ ยังไงวันนี้จ่าไปก่อนนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ วันนี้จ่าไปก่อน สวัสดีครับ